ทีนี้ก็ไตรสิกขาไตรสิกขาสิกขาสามไตรสิกขา ถ้าเป็นภาษาคน <laughs> มัน มีการเรียงลำดับว่าศีลสมาธิปัญญา ถ้าเป็นภาษาธรรม มันจะเรียงลำดับว่าปัญญาศีลสมาธิ ไตรสิกขาในภาษาคนพูดกันตามธรรมดาสามัญจะเรียงลำดับ ว่าศีลสมาธิปัญญา แต่ถ้าภาษาธรรมะแท้จริงจะเรียงลำดับว่าปัญญาและศีลและสมาธิคือปัญญามาก่อน จึงเอาศีลเอาสมาธิมาได้ ข้อนี้มีหลักอ้างคืออริยมรรคมีองค์8นั่นแหละสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปนี่เป็นปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนี่เป็นศีล สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่เป็นสมาธิ ถ้าเป็นภาษาธรรมะแท้ๆคือสำเร็จประโยชน์ได้ในทางปฏิบัติแล้วต้องเรียงลำดับว่าปัญญาศีลสมาธิ จะเรียงตามลำดับที่ถือกันอยู่ทั่วๆไปก็อย่างศีลสมาธิปัญญา ในภาษาคน ที่นี่ก็มี คำในตัวถอ